ติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เรื่อง ตำนานเสาหลักเมือง เดิมประเพณีไทยแต่โบราณ เมื่อมีการสร้างบ้านเมืองขึ้น ณ ที่ใดก็ตาม สิ่งที่ต้องทำประการแรก ก็คือการหาฤกษ์ยาม อันดีสำหรับการฝังเสาหลักเมือง หลังจากนั้นก็จะดำเนินการสร้างบ้านเมืองต่อไป ประเพณีการตั้งเสาหลักเมือง มีต้นกำเนิดมาจากประเพณีพราหมณ์ ซึ่งรุ่งเรืองอยู่ในชมพูทวีป หรือประเทศอินเดียในปัจจุบัน และประเพณีพราหมณ์นี้เอง ก็ได้เข้ามาแพร่ในแหลมทอง เกิดจากการเดินทางเข้ามาค้าขายของพ่อค้าชาวอินเดีย ในสมัยโบราณที่เข้ามาค้าขาย และตั้งรากฐานวัฒนธรรมที่เมืองนครศรีธรรมราช อันเป็นเมืองใหญ่ของภาคใต้ในสมัยนั้น จนกระทั่งประเพณีพราหมณ์เผยแผ่เข้ามาสู่เมืองสุโขทัย และเจริญรุ่งเรืองสืบต่อกันมาถึงสมัยกรุงศรีอยุธยา แม้แต่ในสมัยปัจจุบัน ประเพณีพราหมณ์หลายอย่างที่นับเนื่องอยู่ในพระราชพิธีต่างๆ และที่เราจะได้เห็นชัดที่สุด คือการตั้งศาลพระภูมิภายในอาณาเขตของบ้านเรา และสิ่งนี้ก็เป็นพิธีที่เรานำมาจากพราหมณ์ ไม่มีในพระพุทธศาสนา ฉะนั้นผู้ที่นับถือพุทธอย่างเคร่งครัด จะไม่มีการตั้งศาลพระภูมิภายในบ้านเลย การตั้งเสาหลักเมือง เมื่อมีการสร้างบ้านเมืองขึ้นใหม่ ถึงแม้ธรรมเนียมการตั้งเสาหลักเมือง จะเป็นศาสนาพราหมณ์ก็ตามที แต่ชาวไทยเราก็ได้ปฏิบัติกันมา จนแทบจะกลายเป็นประเพณีไทยไปแล้ว และบันทึกตามตำนานอินจันทร์มั่นคง ได้เผยเรื่องราวที่สืบต่อกันมา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา โบราณถือว่าพิธีสร้างพระนคร หรือสร้างบ้าน สร้างเมือง โดยในพิธีนั้นจะมีการฝังเสาหลักเมือง และเสามหาปราสาท โดยจะต้องใช้คนที่มีชีวิตทั้งเป็นฝังลงในหลุม เพื่อให้เป็นผู้เฝ้ามหาปราสาทบ้านเมือง ป้องกันอริราชศัตรู มิให้มีโรคภัย เกิดแก่เจ้าฟ้ามหากษัตริย์ ผู้ปกครองนครบ้านเมือง ซึ่งการทำพิธีกรรมดังนี้ จำเป็นต้องเอาคนที่มีชื่อ อิน จัน มั่น คง ฝังในหลุมจะถือว่าศักดิ์สิทธิ์ เมื่อถึงเวลา ทหารจะเรียกชื่อ อิน จัน มั่น คง ไปตามบ้านเรือน และหากใครโชคร้าย ขานรับขึ้นมา จะถูกนำตัวไปเลี้ยงดูอย่างดี อิ่มหนำสำราญ โดยไม่บอกอนาคตล่วงหน้า ว่าพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร ซึ่งเรื่องนี้เป็นกุศโลบายมาจนถึงปัจจุบัน คือพ่อแม่จะสอนให้เราเสมอว่า เวลากลางค่ำกลางคืน ถ้าหากมีใครเรียกชื่อ ก็ห้ามขานรับ เพราะนั่นอาจจะเป็นภูตผี ปีศาจที่จะมาเอาชีวิตลูกหลานไป แต่ความจริงคือ เมื่อสมัยก่อน จะมีการออกมาตามหาชื่อคนที่มีชื่อ อิน จัน มั่น คง เพื่อไปฝังในหลุมทั้งเป็นต่างหาก ในการเลือกคนที่จะเอามาทำพิธีกรรม ต้องเลือกให้ได้ลักษณะตามที่โหราพราหมณ์กำหนด ต้องไม่ใช่นักโทษประหาร และจะต้องเป็นคนที่อยู่ในวัยต่างกัน มีตั้งแต่คนที่มีอายุจนถึงเด็ก ทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ทุกคนต้องมีฐานะดี เป็นที่ยกย่องในชุมชน และต้องเกิดตามที่โหรากำหนด ถ้าเป็นผู้ชายต้องไม่มีรอยสัก ผู้หญิงจะต้องไม่เจาะหู เมื่อสั่งเสียล่ำลาญาติพี่น้อง แล้วก็จะถูกนำตัวไปลงหลุม ญาติพี่น้องก็จะได้รับรางวัลพระราชทาน ซึ่งคงไม่มีใครเต็มใจที่จะรับนัก แต่แหล่งที่มาบางที่ก็บอกมาว่า เลือกตามความสมัครใจ ไม่มีการบังคับใดๆ เพราะคนเหล่านั้นถือว่า ตนได้ทำเพื่อชาติ ได้รักษาบ้านเมือง ให้อยู่รอดปลอดภัย และเมื่อได้ฤกษ์ยามอันดี ก็จะแห่แหนพวกเขา อิน จัน มั่น คง ไปที่หลุม และทำการสั่งเสียกับพวกเขาว่า ให้คอยรักษาบ้านเมือง และประตูเมืองเอาไว้ หลุมเสาหลักเมืองนั้น จะผูกเสาคานใหญ่ ชักขึ้นเหนือหลุม ในระดับสูงพอสมควร โยงไว้ด้วยเชือกสองเส้น ครั้นเมื่อถึงวันกำหนด ที่จะปิดชีวิตพวกเขา จะมีการแห่แหนนำก่อน และชาวบ้าน ก็จะมาชุมนุมกัน เขาก็ตัดเชือก ปล่อยให้เสา หรือท่อนซุง ลงมาบนศีรษะ ของผู้เคราะห์ร้าย ที่ตกเป็นเหยื่อ การถือโชคถือลางนั้น จนบี้แบน อยู่ในหลุมเสาหลักเมือง โดยคนไทยโบราณเชื่อว่า ผู้เคราะห์ร้ายเหล่านี้ จะกลายสภาพ เป็นอารักษ์ จำพวกเรียกว่า ผีราษฎร เจ้าขุนมูลนาย ได้รวมถึง คนสามัญ บางคนก็กระทำการฆาตกรรมแก่ทาส ของตนในทำนองเดียวกัน เพื่อใช้เป็นผี เฝ้าขุมทรัพย์ ที่ตนฝังเอาไว้ และนอกจากนี้ ในบันทึกของ วันวลิต ซึ่งเป็นชาวฮอลันดา ที่เดินทางมาพำนัก ในกรุงศรีอยุธยา สมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง กล่าวไว้ในบันทึกของตน ในตอนหนึ่งว่าที่กรุงศรีอยุธยา มีพิธีการก่อสร้าง ประตูเมืองที่น่าสะพรึงกลัว เรื่องหนึ่งคือ การโยนผู้หญิงตั้งครรภ์ ลงไปในหลุม แล้วตอกเสาลงไป ให้ตายทั้งเป็น โดยหวังว่า ผู้หญิงคนนั้น จะกลายเป็นผี รักษาประตูเมือง วันวลิต บันทึกไว้ในตอนหนึ่งว่า พระเจ้าแผ่นดิน องค์ปัจจุบัน ทรงเปลี่ยนประตูทั้งหมด ประตูเหล่านี้ ถือเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์มาก ในประเทศสยาม เสาแต่ละต้น จำเป็นต้องใช้หญิง มีครรภ์ถึง 68 คน สำหรับ 17 ประตูนี้ อย่างไรก็ตาม วันวลิต ได้เล่าต่ออีกว่า หลังจากที่ได้นำผู้หญิงมีครรภ์ มาเพื่อเตรียมทำพิธี จู่ๆก็มีหญิง5 คน คลอดบุตรเสียก่อน ออกญาจักรี จึงกราบทูล ขอให้ปล่อยผู้หญิงเหล่านี้ไป และคงเหลือตัวแทน เพียง4 คนเท่านั้น ที่ถูกโยนลงไปในหลุมแทน วันวลิต ยังเล่าต่ออีกว่า ไม่เพียงประตูวังเท่านั้น การสร้างที่ประทับในพระบรมมหาราชวัง ก็ทำพิธีนี้เช่นกัน ดังนั้น บันทึกตอนหนึ่งว่า ถ้าสร้างพระราชวัง หอสูง หรือที่ประทับ ใต้เสาแต่ละต้น จะต้องมีผู้หญิง สังเวย และผู้หญิง ที่ตายในเวลาใกล้คลอด ยิ่งดี หลังจากเรื่องนี้ ตกเป็นประเด็น ทำให้หลายฝ่าย ออกมาคัดค้านว่า เป็นการบอกเล่าสืบต่อกันมา เพียงเท่านั้น เท่าที่พบ มีอยู่แห่งหนึ่ง คือการฝังเสาหลักเมือง ของเมืองถลาง ในหนังสือ ประวัติศาสตร์จังหวัดภูเก็ต ฉบับฉลอง 25 พุทธศตวรรษ เมื่อพ.ศ. 2500 ได้กล่าวถึงการฝังเสาหลักเมืองตอนหนึ่งว่า เมื่อท้าวเทพกษัตรี และท้าวศรีสุนทร ได้ถึงอสัญกรรมแล้ว พญาถลาง หรือทองพูน ได้เป็นเจ้าเมืองถลาง ได้จัดหาสถานที่ เพื่อสร้างเสาหลักเมืองใหม่ขึ้น ที่ตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง ในปัจจุบัน โดยเรียกว่า บ้านเมืองใหม่ เมื่อจัดหาสถานที่ได้แล้ว จึงได้ประกอบพิธีกรรมขึ้น เพื่อฝังเสาหลักเมือง โดยนิมนต์พระสงฆ์ รวม 32 รูป เจริญพระพุทธมนต์ อยู่ 7 วัน 7 คืน ตามเรื่องนี้ ข้างต้น ไม่มีในพงศาวดาร คนเขียนขึ้น ตามที่เคยฟัง หรือจับเอาเรื่อง ราชาธิราช ตามตำรา พระราชพิธีฝังหลุม พระนคร
นายจะไปเติมพลังให้ทุกคน
หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตำรา พระราชพิธี นครถาง
ดื่มไวตามิลให้โปรตีนคุณภาพจากถั่วเหลืองเต็มเมล็ด
ฉบับโบราณ ก็มีอยู่หลายฉบับ ได้กล่าวถึงพิธี
ให้โปรตีนประโยชน์เต็มๆ
ตั้งแต่ต้น จนสุดท้าย ไว้อย่างละเอียด และไม่มีตอนใด กล่าวถึงคนชื่อ อิน จัน มั่น คง หรือคนที่มีครรภ์ มีแต่กล่าวไว้ว่า ให้เอาดินจากทั้งสี่ทิศ มาปั้นรวมกัน เท่าผลมะตูม สมมุติว่า เป็นธาตุดิน ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟ ก็ให้คนถือก้อนหิน คนละก้อน ยืนปากหลุมทั้งสี่ทิศ เมื่อพิธีเริ่มต้นขึ้น จะมีโหราผู้ใหญ่ ถามถึงก้อนหินทั้งสี่ แต่ละก้อนมีคุณประการใด ผู้ที่ถือก็ตอบไปตามลำดับ ธาตุดิน มีพระคุณ จะทรงไว้ซึ่งอายุพระนครให้บริบูรณ์ ด้วยอาณานิคม เป็นที่ประชุมของประชาชน พลพหนะ ตั้งแต่ปฐมตราบจนอวสาน คนที่ถือธาตุน้ำตอบว่า มีพระคุณให้สมเด็จพระบรมมหาราชกษัตริย์ และเสนาอำมาตย์ราษฎรทั้งหลาย คนถือธาตุไฟตอบว่า มีพระคุณให้โยธาทหารทั้งปวงเก่งกล้า มีตบะเดชะ แก่ข้าหมู่ศึก คนที่ถือธาตุลมตอบว่า มีพระคุณให้เจริญ สมบัติธัญญาหาร กสิกรรมวานิชกรรมต่างๆ เมื่อกล่าวตอบครบทั้งหมด แล้วก็ทิ้งก้อนหินลงไปในหลุม แล้วเชิญแผ่นศิลายันลงในหลุม และเชิญเสาหลักเมืองอีกที ตั้งบนแผ่นศิลานั้น อัญเชิญเทวดาเข้าประจำรักษาหลักเสาพระนคร พิธีสำคัญก็มีเพียงเท่านี้ ไม่มีการฝังคนแต่อย่างใด หากที่กล่าวมาข้างต้น บางตำนานก็กล่าวไว้ว่า เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง โดยมีวันวลิต พ่อค้าชาวเนเธอร์แลนด์ทำการบันทึกเอาไว้ อย่างไรก็ตาม ตำนานเป็นเพียงการเล่าต่อๆกัน ไม่มีหลักฐานแน่ชัดแต่อย่างใด ถ้ามีหลักฐานไม่ใช่เพียงแค่ตำนาน แต่จะเป็นในกลุ่ม พงศาวดาร จดหมายเหตุ จารึก ซึ่งต้องมีร่องรอยหลักฐานตามที่เขียนเอาไว้ และเรื่องทั้งหมดก็มีเพียงเท่านี้ครับ ท่านผู้ฟังท่านใดที่มีเรื่องหลอน สามารถส่งมาได้ที่เพจคนเห็นผี ขอบคุณที่รับชมครับ